ผมว่าถ้ายังจำกันได้นะครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมาในช่วงปลายเดือนมกรานะครับ มันได้เกิดเหตุการณ์สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งซิลิคอนวัลเลย์เลยก็ว่าได้นะครับ เมื่อมูลค่าตลาดของยักษ์ใหญ่อย่าง NVIDIA หายไปถึง ห้าแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ภายในเวลาเพียงแค่วันเดียวนะครับ โอ้โห มันร่วงลงมาเยอะมากๆนะครับ ซึ่งเบื้องหลังปรากฏการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันมีชายคนหนึ่งนะครับ ที่ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหแทบจะไม่มีใครรู้จักเลยครับ แต่ว่าเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญมากๆในการเปลี่ยนเกมของ AI โลก เขาคือโปรแกรมเมอร์จีนที่มีชื่อว่าเหลียงเหวินเฟิง ที่ได้สร้างปรากฏการณ์ระดับโลกกลายเป็นข่าวไปทั่วโลกนะครับ ผมก็เล่นข่าวนี้เยอะมากๆ โดยเขาเนี่ยนำทีมที่มีเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คนสร้างโมเดล AI ที่มีประสิทธิภาพเหนือกว่า ChatGPT ด้วยต้นทุนเพียงแค่เศษเสี้ยวเพียงเท่านั้น แต่ตัดภาพมาที่ทุกวันนี้นะครับ เรื่องราวของ DeepSeek เนี่ยแทบจะหายไปจากข่าววงการเทคโนโลยีเลยก็ว่าได้ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเจาะลึกกันถึงเรื่องนี้ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดนทลาดลจากดดนบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Story รายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจ นักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ เราก็คงจำกันได้ดีนะครับกับปรากฏการณ์ DeepSeek จากประเทศจีนที่โอ้โห สร้างผลกระทบ Impact ไปทั่วโลกเทคโนโลยีเลยก็ว่าได้นะครับกลายเป็นข่าวใหญ่ในช่วงต้นปี แต่ในทุกวันนี้เองเนี่ยเรื่องของพวกเขาเนี่ยกลับเงียบหายไปจนน่าตกใจมากๆ ทั้งที่มันเป็นปรากฏการณ์ใหญ่มากๆในช่วงต้นปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นมันสื่อให้เห็นอะไรนะครับ มันสื่อให้เห็นว่าเทคโนโลยี AI เนี่ยโอ้โหมันพัฒนารวดเร็วแบบก้าวกระโดดนะครับ วันหนึ่งโมเดลหนึ่งแซง อีกวันหนึ่งโมเดลหนึ่งปล่อยมา มันก็ถูกแซงอีกที ซึ่งมันกลายเป็นการเติบโตแบบ exponential เพียงในระยะเวลาเพียงไม่กี่ปีนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจินตนาการภาพที่จะเกิดขึ้นอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า ลองคิดดูนะครับว่าลูกเรา รุ่นลูกรุ่นหลานเราจะเจอกับโลกที่มันมีหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย ผมว่าไม่มีใครจินตนาการออกนะครับ งานแบบไหนมันจะหายไปบ้าง งานแบบไหนมันจะยังคงมีอยู่ ซึ่งถ้ามันพัฒนาได้รวดเร็วในกราฟแบบนี้เนี่ย โอ้โห ไม่มีใครเดาได้นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าหลังจากจุดเปลี่ยนครั้งนั้นนะครับในช่วงต้นปีที่ DeepSeek ปล่อยผลิตภัณฑ์ของพวกเขาออกมา มันกลายเป็นว่าเป็นการเปลี่ยนเกมในสนามรบ AI ไปทันทีนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้วัดกันแค่ที่ใครฉลาดที่สุดอีกต่อไป แต่กำลังจะกลายเป็นใครทำของได้ถูกที่สุด ซึ่ง DeepSeek เนี่ยก็ได้เปิดโลกให้คนอื่นคิดตามนะครับ มันเป็นการคิดอีกแนวหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งผมว่านักวิทยาศาสตร์นักวิจัยทางด้าน AI เหล่านี้เนี่ย พวกเขาก็พอเห็น DeepSeek ทำ พวกเขาก็แค่เลียนแบบนะครับ มันมีวิธีการอีกมากมายที่มันดีกว่า มีประสิทธิภาพถูกกว่าที่ DeepSeek ทำซะด้วยซ้ำนะครับ ทำให้เราแทบจะไม่ค่อยเห็นข่าวในช่วงหลังเลยนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ DeepSeek ก่อนอื่นก็ต้องทำความเข้าใจภาพรวมกันก่อนนะครับว่าการสร้าง AI หรือ Large Language Model ที่เป็นเหมือนสมองกลของบริการอย่าง ChatGPT หรือ Gemini เนี่ยมันมีต้นทุนที่สูงมหาศาลนะครับ ให้ลองนึกภาพตามนะครับ การจะสอนหรือเทรน AI ตัวหนึ่งให้มีความสามารถรอบรู้ มันไม่เหมือนกับการสอนหนังสือคนหนึ่งคนนะครับ แต่มันคือการป้อนข้อมูลขนาดมหึมาเท่ากับห้องสมุดหลายล้านแห่ง เข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังที่สุดในโลก ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆนะครับ เมื่อไม่กี่ปีมานี้นะครับ Meta บริษัทแม่ของ Facebook ได้เปิดตัว AI ของตัวเองที่ชื่อว่า Llama สามจุดหนึ่ง ซึ่งต้นทุนในการเทรนเจ้า AI ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย โอ้โห มันสูงถึง หกสิบเอ็ดจุดหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองพันสองร้อย ล้านบาท และไม่ต้องพูดถึงในทุกวันนี้นะครับ โอ้โห ตอนนี้ต้นทุนมันเยอะไปกว่านั้นมากแล้วนะครับ ซึ่งนี่คือสเกลของการแข่งขันที่เกิดขึ้นจริงในโลกเทคโนโลยี มันคือเกมของบริษัทที่มีเงินถุงเงินถัง มีซูเปอร์คอมพิวเตอร์เรียงกันเป็นตับ ใครก็ตามที่อยากจะลงมาเล่นในสนามนี้เนี่ยก็ต้องมีเงินทุนระดับนี้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็คงได้แค่มองตาปริบๆนะครับ แต่ช่วงต้นปีนะครับก็มีผู้ท้าชิงปรากฏตัวขึ้นมาและสร้างความฮือฮาให้กับวงการนั่นก็คือ DeepSeek นั่นเองนะครับ พวกเขาได้ออกมาประกาศว่าพวกเขาสามารถสร้าง AI ที่มีคุณภาพในระดับเดียวกันได้สำเร็จ แต่ใช้ต้นทุนลดลงไปกว่า สิบ เท่าจาก หกสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ เหลือเพียงแค่ หก ล้านดอลลาร์หรือประมาณ สองร้อยยี่สิบ ล้านบาท ณ ตอนนั้นเนี่ยทุกคนในวงการก็ต่างทึ่งไปตามๆกันนะครับ การลดต้นทุนลงได้ สิบ เท่า ถือว่าเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่มากๆ มันเหมือนกับเป็นการบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยไม่ต้องรวยระดับ Facebook ก็สามารถสร้าง AI ของตัวเองได้แล้วนะครับ DeepSeek ในตอนนั้นเนี่ยได้กลายเป็นดาวเด่นดวงใหม่ที่ทุกคนจับตามองแทบจะทันที ซึ่งดูเหมือนว่าเรื่องราวมันจะผลักดันให้ DeepSeek กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นทางเทคโนโลยีระดับโลก มาเทียบชั้นกับพวก ChatGPT Gemini เลยนะครับในตอนนั้น แต่มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าในขณะที่ทุกคนกำลังตื่นเต้นกับตัวเลข หก ล้านดอลลาร์ของ DeepSeek อยู่ อยู่ๆก็มีทีมวิจัยเล็กๆ ทีมหนึ่งจาก Stanford University และ University of Washington ในสหรัฐอเมริกา โยนระเบิดลูกใหญ่ลงมากลางวงการเลยก็ว่าได้นะครับ พวกเขาได้เผยแพร่เอกสารวิจัยฉบับหนึ่ง บอกว่าได้สร้าง AI ที่มีชื่อว่า เอส วัน ขึ้นมาได้สำเร็จ และมันมีความสามารถที่น่าประทับใจมากๆ แต่สิ่งที่ช็อกโลกไม่ใช่ความสามารถของมันนะครับ แต่คือต้นทุนในการเทรนโมเดล พวกเขาบอกว่าต้นทุนในการเทรน เอส วัน อยู่ที่ หก ดอลลาร์เพียงเท่านั้น คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ถูกกว่าไปกินบุฟเฟ่ซุกี้ตี๋น้อยซะอีกนะครับ จาก สองพันสองร้อย ล้านบาท เหลือเพียงแค่ สองร้อยยี่สิบ บาท มันไม่ใช่แค่การลดต้นทุนนะครับ แต่มันคือการทำลายกำแพงความเชื่อเดิมๆจนหมดสิ้น ตอนนั้นคำถามที่ดังก้องไปทั่ววงการก็คือพวกเขาทำได้ยังไงนะครับ มันเป็นไปได้ยังไงที่การเทรน AI ที่เคยต้องใช้เงินทุนระดับสร้างตึกสูงๆเลยนะครับ จะเหลือแค่ราคาเทียบเท่าการซื้อกาแฟ Starbucks เพียงเท่านั้นนะครับ มันมีเคล็ดลับอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จที่มันดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเคล็ดลับข้อแรกสุดเลยก็คือทีมวิจัยของ เอส วัน ไม่ได้สร้าง AI ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดจากศูนย์ หรือที่ในวงการเรียกว่า Train from Scratch ให้เรานึกภาพตามนะครับ การเทรน AI จากศูนย์เนี่ยมันเหมือนกับการเลี้ยงเด็กคนหนึ่งตั้งแต่แรกเกิดนะครับ สอนภาษาสอนความรู้พื้นฐานสอนตรรกะจนกระทั่งเขาเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่รอบรู้ ซึ่งกระบวนการแบบนี้เนี่ยมันใช้ทั้งเวลาและทรัพยากรมหาศาล แต่ทีม เอส วัน เนี่ยใช้วิธีการที่ฉลาดกว่านั้น พวกเขาใช้วิธีที่เรียกว่า fine-tuning หรือการปรับจูนอย่างละเอียด พวกเขาไม่ได้สร้างเด็กขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ไปเอาผู้ใหญ่ที่เรียนจบแล้วมาต่อยอดแทน ผู้ใหญ่ที่ว่านี้ก็คือ AI ที่มีอยู่แล้วที่มีชื่อว่า Qwen ทู พอยต์ ไฟว์ ซึ่งเป็น AI ที่เก่งอีกตัวหนึ่งที่สร้างโดย Alibaba ยักษ์ใหญ่จากประเทศจีนนะครับ พูดง่ายๆก็คือพวกเขาเริ่มต้นจาก AI ที่มีความสามารถพื้นฐานในการเขียน การตอบคำถาม หรือการเขียนโค้ดอยู่แล้ว หน้าที่ของพวกเขาก็คือการติวเข้ม AI ตัวนี้ให้เก่งขึ้นในเรื่องที่ต้องการเป็นพิเศษ แน่นอนว่าการติวเข้มเนี่ยย่อมใช้ต้นทุนน้อยกว่าการสอนใหม่ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ แต่นี่ก็ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมต้นทุนมันถึงลดลงไปเหลือแค่ หก ดอลลาร์ได้ และนี่คือจุดที่นำเราไปสู่เคล็ดลับข้อที่สองนะครับ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิวัติครั้งนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์หรือ paradigm เกี่ยวกับข้อมูลโดยสิ้นเชิง ความเชื่อดั้งเดิมในวงการ AI ก็คือยิ่งมีข้อมูลเยอะมันยิ่งดีนะครับ หรือ more is more หมายความว่ายิ่งเรามีข้อมูลให้ AI เรียนรู้มากเท่าไหร่ AI ก็จะยิ่งฉลาดขึ้นเท่านั้น และนี่คือเหตุผลที่บริษัทใหญ่ๆ ต้องทุ่มเงินมหาศาล เพื่อรวบรวมและประมวลผลข้อมูลปริมาณมหาศาล แต่ทีมวิจัย เอส วัน เนี่ยกลับตั้งสมมติฐานที่สวนทางกันโดยสิ้นเชิง พวกเขาเชื่อในหลักคุณภาพสำคัญกว่าปริมาณ พวกเขาคิดว่าแทนที่จะใช้ข้อมูลเป็นล้านชิ้นอย่างไร้ทิศทาง เราควรจะคัดเลือกเฉพาะข้อมูลที่ดีที่สุด มีคุณภาพที่สุด และตรงประเด็นที่สุดมาสอน AI มันอาจจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าหรือเทียบเท่ากันได้ เพื่อพิสูจน์สมมติฐานนี้นะครับ พวกเขาเริ่มต้นด้วยการรวบรวมชุดคำถามคุณภาพสูงจำนวน ห้าหมื่นเก้าพัน ข้อ คำถามเหล่านี้เนี่ยครอบคลุมตั้งแต่ข้อสอบวัดระดับภาษาอังกฤษไปจนถึงโจทย์คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ระดับบัณฑิตศึกษาที่มันยากมากๆนะครับ แต่แค่คำถามอย่างเดียวมันไม่พอนะครับ พวกเขาต้องการคำตอบและที่สำคัญกว่านั้นก็คือวิธีคิดที่จะนำไปสู่คำตอบนั้นด้วย และตรงนี้เองนะครับที่พวกเขาใช้เครื่องมือที่น่าสนใจมากๆ พวกเขาขอให้ AI อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ Gemini ของ Google มาช่วยหาคำตอบและอธิบายกระบวนการคิด หรือที่เรียกว่า chain of thought ของแต่ละคำถาม ตอนนี้พวกเขามีชุดข้อมูลทองคำอยู่ในมือแล้วนะครับ ประกอบไปด้วยคำถามคุณภาพสูงถึง ห้าหมื่นเก้าพัน ข้อ คำตอบที่ถูกต้องและกระบวนการคิดที่แสดงให้เห็นว่าต้องคิดอย่างไรถึงจะได้คำตอบนั้นมา แล้วพวกเขาทำยังไงต่อนะครับ สิ่งที่พวกเขาทำต่อจากนี้ก็คือสิ่งที่น่าทึ่งที่สุด พวกเขานำข้อมูลเกือบทั้งหมดโยนทิ้งไป กระบวนการนี้เนี่ยเหมือนการทำ Big Cleaning ครั้งใหญ่ หรือเหมือนการร่อนหาทองคำเลยนะครับ พวกเขากำหนดเกณฑ์การคัดออกไว้อย่างชัดเจน หนึ่ง คำถามไหนที่ AI พื้นฐานอย่าง Qwen สองจุดห้า ตอบได้อยู่แล้วเนี่ยก็ตัดทิ้งไปไม่จำเป็นต้องสอนซ้ำ สอง ข้อมูลไหนที่มีรูปแบบที่ไม่ดีจัดระเบียบไม่สวยงามก็ตัดทิ้งไป สาม คำถามไหนที่ง่ายเกินไปที่ Gemini สามารถตอบได้ โดยไม่ต้องใช้กระบวนการคิดที่ซับซ้อนก็ตัดทิ้งไป และ สี่ คำถามไหนที่ไม่ได้ช่วยเพิ่มความหลากหลายให้กับชุดข้อมูลโดยรวมก็ตัดทิ้งไป ซึ่งหลังจากผ่านกระบวนการคัดกรองที่เข้มข้นสุดๆนี้จากคำถาม ห้าหมื่นเก้าพัน ข้อ เหลือเพียงแค่หัวกะทิที่ดีที่สุดเพียง หนึ่งพัน ข้อเท่านั้น นี่คือชุดข้อมูลการเทรนที่ทั้งเล็กกระชับและเปี่ยมไปด้วยคุณภาพสูงสุดนั่นเอง และด้วยชุดข้อมูลเพียง หนึ่งพัน ข้อนี้นี่เองนะครับ พวกเขาสามารถติวเข้มหรือ fine-tune AI เอส วัน ให้มีประสิทธิภาพสูงเทียบเท่าการใช้ข้อมูลทั้งหมด ห้าหมื่นเก้าพัน ข้อ แต่ใช้ต้นทุนและเวลาลดลงอย่างมหาศาล นี่คือที่มาของตัวเลข หก ดอลลาร์นั่นเอง แต่ความฉลาดของทีมวิจัยยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ พวกเขายังมีเทคนิคลับอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่า Test Time Compute เดิมปกติแล้วเนี่ย AI ที่ใช้เหตุผลแบบ เอส วัน เนี่ยจะคิดวิเคราะห์ปัญหาจนเสร็จ แล้วค่อยให้คำตอบสุดท้ายออกมา แต่ทีมวิจัยพบว่าถ้าปล่อยให้ AI ได้ใช้เวลาคิดนานขึ้น มันจะให้คำตอบที่ดีและแม่นยำมากขึ้น และจะทำยังไงนะครับให้ AI คิดนานขึ้น วิธีการของพวกเขาเนี่ยมันง่ายจนไม่น่าเชื่อนะครับ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ AI ประมวลผลเสร็จและกำลังจะบอกว่าฉันคิดเสร็จแล้ว โปรแกรมก็จะเข้าไปลบข้อความนั้นทิ้ง แล้วพิมพ์คำว่า wait หรือเดี๋ยวก่อนนะครับ เข้าไปแทนง่ายๆแค่นั้นเลยนะครับ มันเหมือนการบอก AI ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ลองคิดดูอีกที คิดอีกรอบหนึ่ง และผลลัพธ์ที่ออกมาคืออะไรนะครับ การบังคับให้ AI คิดนานขึ้น สี่ เท่า ช่วยให้คะแนนสอบคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์พุ่งสูงขึ้นกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อบังคับให้มันคิดนานขึ้นถึง สิบหก เท่า จากที่เคยทำข้อสอบคณิตศาสตร์สุดหินไม่ได้เลยแม้แต่คะแนนเดียว กลับทำคะแนนได้สูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือการค้นพบที่เปลี่ยนเกมอย่างแท้จริงนะครับ มันแสดงให้เห็นว่าพรมแดนใหม่ของวงการ AI ไม่ได้อยู่ที่การสร้างสมองที่ใหญ่ที่สุดเสมอไป แต่อยู่ที่การสร้างสมองที่มีประสิทธิภาพดีที่สุด และการหาวิธีใช้สมองนั้นให้ฉลาดที่สุดต่างหาก เรื่องราวของ เอส วัน เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องราวความสำเร็จของงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับ แต่มันคือสัญญาณที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของอุตสาหกรรม AI ทั้งหมด ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันชัดเจนมากๆนะครับ แบบจำลอง เอส วัน ที่เกิดจากการเทรนด้วยเงินเพียง สองร้อย กว่าบาท สามารถทำคะแนนทดสอบด้านคณิตศาสตร์ได้ดีกว่า AI รุ่นบุกเบิกของ OpenAI ซะอีกนะครับ แล้วเรื่องนี้มันสำคัญยังไงนะครับ ข้อแรกก็คือมันเป็นการทลายกำแพงและเปิดประตูสู่ประชาธิปไตยในวงการ AI อย่างชัดเจน ในอดีตเนี่ยมีเพียงบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ไม่กี่แห่งในโลกเท่านั้นที่สามารถแข่งขันในสนามนี้ได้ เพราะมันต้องใช้เงินทุนมหาศาล แต่ตอนนี้เนี่ยเมื่อต้นทุนการสร้าง AI คุณภาพสูงลดลงมาเหลือเพียงแค่หลักร้อยหรือหลักพันบาท มันหมายความว่ามหาวิทยาลัยสถาบันวิจัย บริษัทสตาร์ทอัพขนาดเล็ก หรือแม้กระทั่งโปรแกรมเมอร์คนเดียว ก็สามารถสร้าง AI ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางของตัวเองขึ้นมาได้แล้วนะครับ ข้อที่ สอง ก็คือการเปลี่ยนโฟกัสไปสู่ AI เฉพาะทาง ซึ่งแทนที่เราจะมี AI ที่รู้ทุกเรื่องแบบกว้างๆ แต่ไม่ลึก เรากำลังจะเข้าสู่ยุคที่เราสามารถสร้าง AI ที่เป็นสุดยอดผู้เชี่ยวชาญในสาขาที่แคบมากๆ ได้ในต้นทุนที่ต่ำมากๆ ให้ลองจินตนาการถึง AI ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายภาษีของประเทศไทยโดยเฉพาะ AI ที่ช่วยวินิจฉัยโรคพืชทางการเกษตร AI ที่เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์อยุธยา หรือแม้แต่กระทั่ง AI ผู้ช่วยส่วนตัวที่เรียนรู้และเข้าใจพฤติกรรมของเราได้อย่างลึกซึ้ง ทั้งหมดนี้เนี่ยกำลังจะกลายเป็นจริงได้ง่ายขึ้นมากนะครับ และมันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ ในตอนนี้เราเห็น AI เฉพาะทางมากมายเกิดขึ้น ไม่จำเป็นต้องใช้โมเดลขนาดใหญ่เหมือนเดิมอีกต่อไป และข้อที่ สาม ก็คือการเปลี่ยนสมรภูมิรบในเทคโนโลยี AI อย่างชัดเจนนะครับ จากเดิมที่การแข่งขันคือการแย่งชิงทรัพยากร ทั้งพลังการประมวลผลจากชิป จี พี ยู ราคาแพง และการกว้านซื้อข้อมูลจำนวนมหาศาล สมรภูมิกำลังจะย้ายมาอยู่ที่ความฉลาดในการออกแบบและคุณภาพของข้อมูล ใครก็ตามที่สามารถหาวิธีสอน AI ที่ฉลาดกว่า ใช้ข้อมูลที่น้อยแต่มีประสิทธิภาพกว่า คนนั้นคือผู้ชนะในเกมใหม่นี้ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าการที่ต้นทุนการเทรนถูกลง ไม่ได้หมายความว่าการใช้งาน AI มันจะฟรีไปด้วยนะครับ การบังคับให้ AI คิดนานขึ้นด้วยเทคนิคอย่างเวทก็มีต้นทุนในการประมวลผล หรือที่เรียกว่า inference cost เพิ่มขึ้นตามมา แต่เมื่อต้นทุนตั้งต้นมันถูกมากอยู่แล้ว การจ่ายเพิ่มเพื่อให้ได้คำตอบที่ดีขึ้นมหาศาล ก็ถือเป็นสิ่งที่คุ้มค่าอย่างยิ่งนะครับ เรื่องราวของ เอส วัน และต้นทุน หก ดอลลาร์เนี่ย มันเป็นมากกว่าแค่ข่าวเทคโนโลยีที่น่าตื่นเต้นนะครับ แต่ว่ามันคือการเปลี่ยนกฎของเกมทั้งหมด มันกำลังจะปลดปล่อยพลังของเทคโนโลยี AI ออกจากห้องทดลองของบริษัทยักษ์ใหญ่ และส่งมอบมันมาอยู่ในมือของคนธรรมดา นักสร้างสรรค์และผู้ประกอบการทั่วโลก และนี่อาจจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของคลื่นลูกใหม่ ที่จะทำให้ AI ไม่ได้เป็นแค่ของเล่นของมหาอำนาจทางเทคโนโลยี แต่กำลังจะกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังและทุกคนสามารถเข้าถึงได้จริงๆ นั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของข่าวข่าวการเงียบหายไปของ DeepSeek ใน อี พี นี้ ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับพอดแคสต์ใน อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก The Economist สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจ เทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆ ให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ